แล้วมัวแต่ใจคดเลี้ยวปีนเกี่ยวชิงอำนาจ ประเทศชาติที่เดือดร้อน เฮาสิฮ้อนสะเทือน แล้วอนาคตข้างหน้าพุ้นจักสิฮ้อนหรือสิหนาว พวกหลานชาวไทยอยู่ต่อไปดอกพายพุ้น แล้วเอาคือคำพระองค์ท่านองค์ในหลวงได้รับสั่ง ไผมีเวียกอีหยัง ไผมีงานอันใดทำต่อไปเถิดอย่าคาน โอ้ยเมืองบ้านสิโห พี่น้องเอ๋ย แล้วโครงการพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงกสิเตื้อง